กลับมาพูดคุยกันนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์นะคะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเจ๋งๆพี่ตั้ม
ครับ
เสิร์ฟคุณผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเป
ใช่แล้วครับ น้องเป้ยินดีต้อนรับครับสวัสดี
สวัส้ดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้คุยกันจะน่าจะสนุกค่ะน้องเป้เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอลลาเจนหนักไปทางความสวยความงาม
ครับ ครับ ใช่ใครๆก็พูดถึงคอลลาเจนวันนี้
อืม
นะคะวันนี้ค่ะกิฟฟารีนของเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับคอลลาเจนเหมือนกัน
ครับ
มีเยอะเลยค่ะพี่มด
ครับ
เพียบนะ
อืม
ค่ะ
คะอ้าวน้องขนมาแล้ววันนี้เริ่มเลยดีกว่า
อืม
เชิญเลยครับ
ถ้าพูดถึงคอลลาเจนไม่พูดถึงกลุ่มนี้ก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็น signature ของกิฟฟารีนเลยทีเดียวนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนเขาก็จะพูดถึงแต่ตัวนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะจนเราสามารถสร้างเมืองเมืองหนึ่งที่เขาเรียกว่าเมืองของ
อืม
abalone
ครับ
เมืองข
คอลลาเจน
องคอลลาเจนอันนี้
ครับ
ได้เลยที
ไว้เลย
ใครๆก็พูดถึงถามถึง
เดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแปลว่ามันเจ๋งจริงนะ
ครับ
ค่ะ
เอาเริ่มเลยดีกว่า
ทีนี้ขอเริ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ไปเอามาฝากนี่ก็คือเป็น abalone คอลลาเจนนะคะซึ่งคุณสมบัติเด่นของคอลลาเจนที่ได้จากเจ้า
ค่ะ
abalone หรือหอยเป๋าฮื้อเนี่ย
abalone คือหอยเป๋าฮื้อค่ะ
ครับ
ก็คือเขาจะเป็นคอลลาเจนที่สกัดมาอย่างดีมาก
อืม
ค่ะ
รักษาโครงสร้างโมเลกุลของคอลลาเจนไว้ได้เป็นอย่างดี
ครับ
นะคะเขาใช้กรรมวิธีในการสกัดเย็น
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าคอลลาเจนเป็นโปรตีนนะคะถ้าเขาโดนความร้อนเนี่ยเจ้าโปรตีนจากสายเกลียวสวยๆอะค่ะมันจะขยุ่ม
ค่ะ ค่ะ
มันจะเสียสภาพไป
ครับ
ค่ะ
กลายเป็นก้อนนะคะทำให้เราไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะทีนี้การสกัดเย็นเนี่ยก็จะคงรักษาโครงสร้างของคอลลาเจนเอาไว้ได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ทำไมเราถึงเลือกใช้คอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อ
อืมครับ
เนื่องจากว่าการสกัดจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเขาให้โครงสร้างโมเลกุลที่เหมือนกับคอลลาเจนในผิวของเรา
อื
เมื่อกี้ที่เพชรลีบอก
มากที่สุด
มครับ
เลยว่า
ค่ะ
เขามีงานวิจัยเหมือนกันว่าตอนนี้มีหอยเป๋าฮื้อแหละ
ครับ
ที่โครงสร้างเหมือนผิวเราเลยพอเราทานเข้าไปปุ๊บมันจะวิ่งไปที่ผิวของเราได้อย่างทันทีเลยทีเดียว
สกัดออกมาแล้วเหมือนเลย ใช้ได้ทันที
ค่ะ
อันนี้ work อยู่นะ
อืมครับ
พอเราดื่มเข้าไปปุ๊บมีการดูดซึมใช้ได้แล้วก็ทีนี้ ไม่ต้องพูดถึงเขาเรียกว่าประโยชน์ของคอลลาเจนแล้วค่ะเมื่อกี้พี่เชอรี่พูดมาเยอะมาก
เราคุยกันไปเยอะใช่ค่ะ
นะคะทีนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วก็เสียงเล่าลือว่าเขาใช้แล้วอันไหนเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
โอเค
ดีกว่านะคะ
ครับ
ในกลุ่มของ abalone คอลลาเจนตัวแรกที่เราออกมานั่นก็คือ abalone คอลลาเจน drink ที่อยู่ในน้ำทับทิมตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะ
ขวดสีชมพู
ด้านนี้เลยสีชมพูนี่
ขวด
นี้
นะครับ
สีชมพู
โอ้โหพี่ตั้มขายเป็น10 ล้านขวด
ทุกคนทั่วประเทศรู้จัก
ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
มดถามดีกว่าไม่ต้องรอน้องเป้เล่าขอถามเลยอยากรู้หอยเป๋าฮื้อที่อยู่ในขวดนี้ค่ะ
อืม อ่า ครับ
ค่ะ
มั่นใจในมาตรฐานและคุณภาพได้ยังไง
อืม
แน่นอนก็คือมาตรฐานการผลิตกรรมวิธีการผลิตเราควบคุมมาเป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
นะคะมี การทดสอบปริมาณคอลลาเจนที่เราใส่นะคะว่า
ค่ะ
ครับ
เรายังสามารถควบคุมคุณภาพของคอลลาเจนได้
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขา
ครับ
มีกรรมวิธีในการผลิตที่แบบปลอดภัย
ค่ะ
อืม
สะอาดได้มาตรฐานแน่นอน
อืมเราอยู่ในเป็นที่เคยอ่านมาเนี่ยนะคะของกิฟฟารีนเนี่ยอยู่ในฟาร์มที่เป็นฟาร์มปิด
อืม
ค่ะ
คือมีการดูแลควบคุมแบบ
สภาพแวดล้อม
อุณหภูมิควบคุมสภาพแวดล้อมแบบ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างแบบเป๊ะมากจริงๆ
ครับ
ค่ะในเรื่องของกรรมวิธีการผลิตเองเนี่ยเขาก็ควบคุมทั้งความสะอาดแน่นอน
เออ ค่ะ
ครับ
ต้องควบคุมอย่างดีแล้วก็เรื่องของการกรรมวิธีในการสกัด
อื
เขาเรียกว่า
อืม
ม
ควบคุมไว้เป็นอย่างดีให้ได้คอลลาเจนแบบสายอย่างนี้มาเป๊ะๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
อืม
ค่ะ
มค่ะน้องเป้คะไออาบาโลนคอลลาเจนเนี่ยเห็นมันเป็นขวดใส่คอลลาเจนเยอะไหมอะ
อืม อืม
คอลลาเจนที่ใส่ก็ถือได้ว่าเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะ
ค่ะ
ครับ
ใส่ไป50มิลลิกรัม
ครับ
นะคะ
ครับคราวนี้น้องเป้พี่ดำเข้าใจอย่างนี้ครับว่าตัวอะบาโลนคอลลาเจนเนี่ยหนึ่งขวดเนี่ยมาจากหอยอะบาโลนหนึ่งตัวใช่หรือเปล่าเอ่ย
ความจริงแล้วมันก็ถือว่าเป็นหลักการจำแล้วกัน
อ่า
อื
นะคะ
ครับ
ม
เพราะว่า
ครับ
เจ้าหอย1ตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะๆว่าจะต้องมี 50,000 ไมโครกรัมแต่ว่า
อืมครับครับ
อืม
ก็ใน 50,000 ไมโครกรัมก็ถือว่าเพียงพอในการรับประทาน1 ครั้ง
อื
ครับ
นะคะที่
มเป็นหลักการจำให้มันจำง่าย
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเนี่ยเราใส่เข้าไป3เท่าก็อาจจะ
เออค่ะ
อืม
เป็นจำง่ายขึ้นว่ามีหอย3ตัวอะไรอย่างนี้
อ่
อืม
นะคะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็สกัดมาจากหลายๆตัวแหละแล้วก็เอามา
า
ใช่
คำนวณให้ได้ตามสัดส่วนที่เหมาะสมต่อ
เราต้องการ
ใช่สูตรที่เรา
ใช่
นะคะอ๋อแล้วเราก็เห็นว่ามันผสมน้ำทับทิมด้วย
ต้องการ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นน้ำทับทิมอะน้องเป้
อืม
แน่นอนน้ำทับทิมก็เป็นเขาเรียกว่า signature ของกิฟฟารีนอยู่เหมือน
ครับ
ค่ะ
เป็นตาสัญลักษณ์เลย
กัน ใช่ค่ะเพราะ
ค่ะ
ไปที่ไหนก็รู้จัก
ว่าเขามี ใช่ค่ะพี่ตั้มเพราะว่าเขามีการ เหมือนการใช้มาอย่างยาวนานมี
ครับ
อืม
ประโยชน์ที่เขาวิจัยมาแล้วว่าน้ำทับทิมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ดูแลเรื่องของหลอดเลือดและหัวใจ
อื
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยดูแลเรื่องผิวได้ด้วย
ม
ครับ
อ๋อ
นะคะก็เขาก็ส่งผลให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่ง
ครับ
ไปผสานพลังกับอะบาโลนคอลลาเจนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณ
ยิ่ง work ใหญ่เลย
ครับ
ให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจของทางบริษัทหรือผู้ผลิตหรือเปล่านะครับทำให้ตัวอะบาโลนคอลลาเจนเนี่ยพอมาผสมนะกับน้ำทับทิมเนี่ยเหมือนมันกลมกล่อมนะ
ค่ะ
ลงตัว
เออรสชาติอร่อยมากเลย
รสชาติโอเคด้วย
ค่ะ
ไม่คาวไม่อะไรอย่างเงี้ย
ผลประโยชน์โอเคด้วย
อ่า
ครับใช่
ค่ะก็คือดูแลเรื่องผิวแล้วแบบผิวโอเคมากอะไรอย่าง
ครับ
ค่ะตัวนี้วิธีการรับประทานยังไงคะน้องเป้
นี้ค่ะ ก็อาจจะแช่เย็นหรือว่าไม่แช่เย็นก็ได้รับประทานปกติวันหนึ่งก็
ค่ะ
ไม่จำกัดเลยค่ะกินกี่ขวดก็ได้
ครับ
แล้วแต่เรา
ครับ
แล้วแต่เรา
ไม่มีข้อห้ามใด
อืม
ไม่มีข้อห้ามค่ะนอกจากว่าคนที่เป็น เบาหวาน
แพ้อาหารทะเลไหม
ใช่แพ้อาหารทะเลหรือบางคนเนี่ยต้องจำกัดปริมาณน้ำตาลหรือของอะไรที่หวานๆอย่างเงี้ยค่ะ
อื มค่ะ
ๆครับ
หรือว่าบางคน มีการฟอกไตแล้วก็แบบต้องจำกัดน้ำผลไม้
ตัวนี้ต้องทานตอนท้องว่างไหมคะหรือว่าตอน
อืม
อืม
มีอาหารอยู่ในท้อง
ทานพร้อมอาหารได้ไหม
ค่ะ
เออ
แนะนำตอนท้องว่างเขาจะดูด
ครับ
อืม
ซึมเอาคอลลาเจนเข้าไปใช้ได้เต็มที่แต่
อืม
นั่น
พอมีอาหารอยู่ในท้องแล้วเขาก็ยังดูดซึมได้เพราะ
อ่
ครับ
ฉะนั้น
า
ตอนท้องว่างดีที่สุดแต่ถ้าไม่ท้องว่างได้ไหมคำ
ครับ
ได
ตอบก็คือได
อื้
้
มเกี่ยวข้องกับเร็วช้าไหมดูดซึมนอกจากได้เต็มที่แล้วพอตอนท้องว่างนี่ดูดซึมเร็วกว่าไหม
รับประทานได้เลย
เป็นไปได้ค่ะก็คือเนื่องจากว่าร่างกายเราต้องการสารอาหารไปเต็มที่พอมีอะไรเข้าไปปุ๊บมันเขาก็
ครับ ครับ อืม
ดูดซึม
ครับ
รับประทานนานไหมคะกว่าจะเห็นผล
แล้วแต่คนนะคะแต่จากเสียงเล่าลือเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่า1กล่อง2กล่องพวกนี้ก็เห็นผลแล้วค่ะ
ค่ะ
อื
อ๋อก็ตกอาทิตย์หนึ่งเองนะถ้าหนึ่งกล่องอะ
ม
ค่ะ
ถูกไหมสมมติว่าเราทานแบบ
ครับ
สบายๆวันละขวดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
เออ
ทีนี้เห็นผลก็จะมีหลายรูปแบบ
เออกำลังจะถามว่าเห็นผลเนี่ยคือยังไง
ค่ะถ้าในเรื่องของอะบาโลนคอลลาเจนสีชมพูเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าผิวรู้สึกว่าเปล่งปลั่ง
ครับ
อื
นะคะแล้วก็
อืม
ม
บางทีคนที่กินเองจะไม่รู้สึกแต่เพื่อนๆเห็น
ครับ สังเกตเห็น
อ่าจะ
ใช่
คนรอบข้างทัก
มาทัก
ใช่ค่ะเขาจะแบบไปทำอะไรมาวิ่งเลยอะไรอย่างนี้
ก่อนครับ อื
อืม
ค่ะ
ม
เออแต่ตัวนี้ work จริงนะเพราะขาย
ครับ
ค่ะ
ดีมากจริงนะคะอ้าวนอกเหนือจากตัวนี้แล้วค่ะยังเห็นมีวางอยู่อีก
ครับ
ค่ะ
คืออะไรบ้างเอ่ย
ซีรีส์ต่อมาของอะบาโลนคอลลาเจนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ อะบาโลนคอลลาเจนโก
นี่มาเลยขออนุญาต
เออ
ใช่
หยิบให้ดูเลย
ตัวที่มีรูปผลไม้เยอะๆนี่
นี่
ใช่เขาเขียนว่าโกก็คือเป็นแบบสูตรทองคำคือสูตรที่แบบ
เข้มข้น
ใส่เข้าไปเข้มข้น
เน้นเลยเข้มข้นเลย
อ
นะคะ
ื
นะครับ
ม
ใส่อะบาโลนคอลลาเจนเข้าไปเพิ่มขึ้นเป็น3เท่า
เพิ่มจากขวดชมพูเป็น
เขาถึงเขียน
ใช่
3เท่า
ว่า 3x เลย3เท่า
ค่ะ 3x
อ๋อค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
รับประโยชน์เต็มที่
สำหรับคนที่แบบว่า
ครับ
เอาเนี่ยแหละหลักสูตรเร่งรัด
ครับ
ฟื้นฟูอย่างเร่งด่วน
ครับ
ใช่ค่ะอาจจะแบบอันนี้ในช่วงวัยเด็กๆสาวๆที่แบบคอลลาเจนยังดีอยู่เติมเต็ม
ค่ะ
ครับ
10 กว่าๆถึง
เข้าไป
ครับ
20ประมาณนี้
ใช่ค่ะแต่บาง
ครับ
ค่ะ
คนคอลลาเจนถูกทำลายไปเยอะแล้วหรือว่าสร้างขึ้นมาไม่ทันนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อาจจะต้องเร่งเครื่องหน่อยก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวนี้ที่เข้มข้นมากขึ้นเป็น 3
ค่ะ อื
ครับ
เท่า
3
มค่ะ
นะคะทีนี้อันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจน
เท่าเลยนะครับ
3x 3 เท่าที่อยู่ในน้ำเบอร์รี่
น้ำเบอร์รี่อา
อืม
นะคะ
ค่ะ
คือน้ำเบอร์รี่ที่ใส่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเด่นมากๆเลยก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี
ครับ
อ
มากๆนะคะ
ื ม
นอกจากดูแลเรื่องผิวพรรณและเขายังดูแลเรื่องโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมของเซลล์ต่างๆตัว
อืมฮึ ครับ
ค่ะ
นี้เป็นตัวที่แบบเรียกได้ว่าเข้มข้นและดูแลได้ลึกล้ำลึกจริง
อืม
เบอร์รี่นี่รวมหลายๆชนิด
ๆหลายๆชนิด
อืม
ครับ
ค่ะราสเบอร์รี่อาซาอิเบอร์รี่
ค่ะ
ครับ
หลายๆอย่าง
ค่ะ
ครับ
นะคะแบล็คเบอร์รี่ blackcurrant อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เห็นบอกว่ามีจำนวนเบอร์รี่ที่รวมกันนะสูงสุดด้วยนะในตลาด
เหรอ
ใช่ค่ะมี
14ชนิดใช่ไหมครับ
14 ชนิดเลย
อืมค่ะ
ค่ะเรียก
แล้วนอกเหนือจากเบอร์รี่ล่ะ
ก็ยังมีน้ำไซเดอร์
เออเขาช่วยอะไรอะ
เออตัวนี้ช่วยอะไรเอ่ย
ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญในร่างกาย
อืม
อ้อ
นะคะเขาก็มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เล็กน้อย
ครับครับ ครับ
อืม
แล้วก็คือไปเสริมกับเบอร์รี่เนี่ยแหละแต่ที่สำคัญเลยเขาช่วยเร่งการเผาผลาญ
ครับ ครับ
อื
คนที่ทานเจ้าตัวนี้ไปบางทีจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่าเผาผลาญดีขึ้นอะไรอย่าง
ม
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะเมื่อกี้กำลังจะถามเลยว่าเอ๊ะมันสกัดมาจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยถือได้ว่าเป็นอาหารทะเลแบบเนี้ยทานแล้วจะอ้วนไหมคอเลสเตอรอลจะมาไหม
อืม
เราไม่ได้เอาคอเลสเตอรอลมา
อา
เราเอาแค่เฉพาะคอลลาเจนมานะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับจากหอยเป๋าฮื้อก็คือคอลลาเจน
อื
เท่านั้น
ม
ไม่มีไขมันไม่มีอะไรไม่ทำให้อ้วนว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อา
นะครับอืม
แน่นอน
ค่ะตัวนี้นะคะเมื่อกี้เราคุยกันตัวนี้ตัวนี้เป็น3เท่านะ
ครับ
ใช่
ถูกไหมคะผสมน้ำเบอร์รี่มี cider ด้วยช่วยเร่งการเผาผลาญด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะคราวนี้เราเคยรู้กันอยู่แล้วว่า อาบาโลนเนี่ยนะคะมันเกี่ยวกับเรื่องข้อด้วยเหมือนกัน
อ่
ใช่ค่ะ
อ่า
า
อีกตัวหนึ่งที่เป้จะแนะนำก็
ค่ะ
ครับ
คือเจ้าตัวนี้ค่ะข้างหน้าที่เป็นซุปเป๋าฮื้อ
ซุปเป่าฮื้อตรง
ด้านหน้า
เนี่ยค่ะ
นี้เลยด้านหน้าเลยนะครับ
นะคะขวดเขาจะแตกต่าง
ใช่
ครับผม
จาก เพื่อนๆที่เหลือ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ใน2ตัวแรกเนี่ยเขาสกัดเย็นเอาคอลลา
ครับ
ค่ะ
เจนมาดูแลเรื่องผิว
อืม
นะคะดูแลเรื่องหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยเราสกัดร้อนค่ะ
สกัดร้อนครับผม
อื ม
สกัดร้อนแล้วเอาส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่มีชื่อว่าแกก
อืม
หรือไกลโคซามิโนไกลแคน
ครับ
ค่ะ
ส่วนสำคัญตัวนี้เนี่ยเขาจะไปอยู่ที่น้ำหล่อเลี้ยงข้อ
อื
อ๋
อยู่ที่ช่องว่างระหว่าง
ม
อ
ข้อนะคะเติมเต็มน้ำหล่อเลี้ยงข้อเพื่อให้ข้อเนี่ยมีการเขาเรียกเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
อ่าวิ
ไม่ติดขัด
ลื่นอ่ะอ่า
ก็ต้องใช้ไงเด็กๆก็อาจจะมี
ค่ะ
ใช่
สภาพคล่องตัวเยอะหน่อยยืดหยุ่นได้ง่ายแต่พออายุมากๆแล้วมันก็อาจจะ
ค่ะ ติด
ใช่
อืม
ติดขัด
บางคนคิดว่าสกัดร้อนแล้วมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราชูจุดเด่นของ2ตัวนี้ว่าสกัดเย็น
อืม สกัดเย็น
ครับ
ใช่แต่ว่าสกัดร้อนก็ให้สารสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมาช่วยในเรื่องของข้อได้ดีมากๆเลย
ค่ะ
ที่
ทีเดียว
อ๋
เรียกว่าแกะเนี่ยนะ GAG
ใช่
อ
นี่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีการรับประทานซุปเป๋าฮื้อตัวนี้นะคะอาจจะอุ่นเอาร้อนๆก็ได้เพราะว่าเขาสกัดร้อน
อ่า น่าจะรู้สึกดีกว่านะ
อืมครับ
ใช่
เออ
หรือว่าบางทีเนี่ย เปิดขวดกินเลยก็ได้ถ้าชอบแบบ
แล้วแต่ชอบ
อ
ไหนก็ทานแบบนั้น
นะแล้วแต่ชอบนะ
่าค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ารับประทานอุ่นน่าจะโอเคได้รสชาติมากกว่า
น่าจะดูแบบ
ใช่
ดูแบบดูแลสุขภาพอ่ะ
ซุป
ค่ะใช่
เออ
เออ
ตัวนี้ต้องรับประทานเยอะไหมคะวันต่อวัน
เป็น ได้ถึงได้ความจริงทานได้กี่ขวดก็ได้
ครับ
อืม
เพราะว่ามันช่วยเติมน้ำหล่อเลี้ยงข้อแล้วมันก็ไปช่วยอยู่ในคือมันเหมือนมีเป็นสารที่อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมครับ
นะคะก็ไม่อันตรายยกเว้นคนที่แพ้หอยแพ้อาหารทะเลเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มกินในเจ้าซุปเป่าฮือนี้
ก็มาดูที่ความต้องการ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อจะเริ่มติดในคนที่อายุประมาณ35ขึ้นไป
อืม
ครับ
นะคะความจริงเนี่ยมันจะเริ่มแล้วค่ะแต่เราอาจจะแบบ
เร็วจัง ไม่รู้
ไม่เห็น
อืม
นึกว่าสัก 50
อาการ
ค่ะเออคิดเหมือนหนูเลย
60 35ก็ทานได้แล้วใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่เพราะว่าน้ำหล่อเลี้ยงข้อมันจะหายไปการสร้างคอลลาเจนน้ำหล่อเลี้ยงข้อเนี่ยมันก็จะเหมือนระบบการสร้างเนี่ยมันหายไป
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนแรกๆเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกติดแต่มัน
ครับ
อืม
หายไปแล้วจนมันหายไปเยอะๆจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นอาการหนักละ
ข้อไปเสียดสีกัน
อ
อืม
อาการจะหนักอันนี้จะรักษายากกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำให้
ืม ค่ะ
เริ่ม35เนี่ยเริ่มทานได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
บำรุงเอาไว้
ค่ะ
อืม
นะคะแต่บางคนอาจจะไม่ชอบแบบซุปค่ะพี่ตั้ม
ครับ
ก็แนะนำตัวใหม่
อ่า
ของเรานะคะเป็นเขาเรียกว่าการผสานพลัง
อืมครับ ครับ
ของคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
ค่ะ
รวมกับคอลลาเจนสกัดร้อนหรือสารสำคัญที่เราเรียกว่าแกกเนี่ยแหละค่ะเอามา
อืม
อืม
รวมกันอยู่ในขวดเดียวเลย
ใช้การสกัด2รูปแบบเลยมารวมกัน
ใช่
ค่ะ
ผสานพลังอันนี้ครับ
ผสานพลังนะคะซึ่งก็จะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะพี่ตั้ม
ด้านนู้นเลยนะครับนี่ครับด้านขวาสุดนะครับ
ค่ะ Abalone Flexi Drink
อืม
นะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ดูแลได้ทั้งผิวกายผิวข้อ
อืม ครับ
โอ
นะคะเขาเรีย้กว่าครบวงจร
เฟล็กซี่เลยเห็นภาพเลย
อ่าใช่
ใช่
เฟล็กซี่
ฟังชื่อแล้วทราบเลยนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่อยากดูแลเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามแล้วก็ ข้อโดยเฉพาะนะคะ
ใช่
ครับ
รับประทานวันละ1ขวดพอไหม
1ขวดพอค่ะมากกว่านั้นก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ
แล้วแต่อาการ
ใช่ก็คือดูแลผิวได้เหมือนอะบาโลน 3x แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ดูแลข้อได้เหมือนซุปเป่าฮื้อเลยทีเดียว
อุ้ยเดี๋ยวก่อนพูดถึงดูแลผิวเท่ากับอะบาโลน 3x แปลว่าอะบาโลนมี3เท่าเหมือนกัน
3เท่าเหมือนกัน
อื
โอ้ work นะตัว
ม
นะคะเข้มข้น
นี้นะ work
อืมเข้มข้นด้วย
นะคะ วันนี้ข้อมูลที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถเลือกได้ใน
อืม
มีตัวช่วย
มีตัว
ตัว
นะคะ
ช่วย
ช่วย
มีตัวช่วยที่จะมาช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าเอาไปยืนยัน
ครับ
ความถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะให้กับคนที่สนใจ
ครับ
ค่ะ
นะคะหรือว่าคนที่มาถามหรือจริงๆแล้วเก็บไปเป็นความรู้เก็บไว้ที่บ้านเราเนี่ยนะคะเป็นคลังความรู้ของเราก
ใช่
ครับ
็เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะข้างในก็จะมีข้อมูลต่างๆที่เราคุยกันไป
อืม
ใช่บางคน
ครับ
นะคะ
สงสัยว่าอะบาโลนคืออะไร
อืม
คอลลาเจนคืออะไร
ครับ
สามารถอ่านจากตรงนี้ได้เลย
ใช้ได้ยังไงมีรายชื่อมีแหล่งอ้างอิงแหล่งที่มาเรียบร้อยอยู่ในนี้หมดเลยนะคะสามารถเชื่อถือได้แน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
น้องเต้ขอบคุณมากนะครับครับท่านผู้ชมครับท่านสามารถจะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมของรายการนะครับทางเว็บไซต์ครับ www.giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปเป็นแฟนกันแล้วก็คลิกไลน์ได้เลยนะคะตามข้อมูล Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง3คนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ